สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นับอยู่ที่รีสอร์ทเนวาน่า เนวาน่ารีสอร์ทนะคะ นี่คือเป็นด้านหน้านะคะ รีสอร์ทสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า วันนี้ตื่นเช้าเพราะว่าวันนี้จะกลับแล้วค่ะ แล้วนับก็จะถ่ายคลิปบริเวณ อ่า รอบๆของรีสอร์ทนะคะ รอบๆของรีสอร์ทให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ่ายอีกรอบนึงค่ะ คลิปที่แล้วก็ถ่ายแล้ว แต่ว่าจะเน้นเป็นชายหาดเป็นทะเลมากกว่า อันนี้คือจะเป็นทางเดิน เป็นทางเดิน เข้าไปที่อ่า front นะคะ นี่ค่ะ ทางเดินจัดได้สวยมากเลยค่ะ อันนี้ทางขึ้นไปบริเวณชั้นสามนะคะ นับอยู่ห้องของนับอยู่ที่ชั้นสอง อันนี้คือชั้นสาม ด้านล่างคือเป็นห้องพักที่นับอยู่ แต่ว่าสามารถห้องพักของนับก็สามารถมองออกไปเห็นทะเลนะคะ เดี๋ยวนับจะพาไปดู ตอนนี้นับจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆของรีสอร์ทก่อนนะคะ นับจะพาเพื่อนๆเดิน เดินมาที่ front นะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ นับก็ไม่รู้ชื่อนะ <laughs> ขอโทษที นึกไม่ออก เวลาคิดเร็วๆคิดไม่ออก นี่ค่ะ บริเวณ front ตกแต่งได้แบบสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็คือเป็นจะเป็นวิวทะเลเพราะว่าอยู่ติดทะเลเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้มีนับอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> มีนับอยู่คนเดียว พนักงานก็ยังไม่มาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ พนักงานก็มีจำกัดแล้วก็ทำงานแบบว่าเป็นเป็นเวลาแต่ก็จะน่าจะเริ่มงานประมาณแปดโมงเช้าแต่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงนี่ค่ะ รอบๆ front นะคะ ก็จะมีระเบียงแบบว่าสามารถนั่งทานกาแฟนั่งเล่นนั่งชมวิว อะไรได้หมดเลยนะคะ จัดไว้ได้สวยมากเลยนี่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิวของทะเลที่เรามองลงไปนะคะ ที่คลิปที่แล้วที่นับถ่ายชายหาด แต่แต่วันนี้นับก็จะจะถ่ายค่ะ นับจะลงไปอยู่ค่ะ แล้วด้านนี้ก็อ่าที่เราจะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเชื่อมต่อไป เดี๋ยวนะคะ นับจะพาเดินลงไป เชื่อมต่อไปด้านล่างนะคะ ด้านล่างบริเวณรอบๆ แนะนำเลยค่ะเนวาร่าบีชรีสอร์ทนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตกแต่งได้สวยมากแล้วเห็นวิวชัดเจนเห็นวิวแบบแทบแทบแทบจะทุกทุกห้องเลยค่ะ จะเห็นวิวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือวิวด้านบนลงไปสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่าอีกอีกอีกด้านหนึ่งของของรีสอร์ทนะคะ ก็คือทุกมุมทุกทุกอ่าทุกห้องของรีสอร์ทจะมองเห็นวิวทะเลหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางเดินเดี๋ยวนับจะพาเพื่อนๆเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ที่หลังปีใหม่หรือหลังจากที่ว่าประเทศเราเปิดแล้วเนาะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศจะกลับมานับแนะนำเลยค่ะเน วาน่าบีชรีสอร์ทนะคะ เจ้าของเป็นคนไทยค่ะใจดีมากเลยค่ะนิสัยดีมากทักทายเป็นกันเองมากเลยนะคะแนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นับจะเดินลงมา ทุกทุกมุมคืออันนี้เป็นรีสอร์ทใหม่นะคะเพิ่งสร้างเสร็จได้ ประมาณสองปีสองปีคือด้านนู้นจะเป็นที่มองเห็นนั้นอ่ะจะเป็น อ่า ห้องอาหารเป็นห้องอาหารนะคะแล้วก็จะมีวิวเลยค่ะนับจะพาเดินไปแต่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับพาเพื่อนๆเดินไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวนับค่อยเดินย้อนกลับกลับมาดูมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ มุม เลสตองก็จะ น่าจะยังไม่เปิดนะคะ แต่เดี๋ยวนับจะพาเดินเดินลงไป เดินลงไป ชั้นล่าง เลสตองน่าจะเปิดแปดโมงเช้าค่ะเพราะว่าอาหารเช้าของนับแปดโมงเช้าวันนี้นับจะกลับก็เลยนี่ค่ะ เดินลงมาข้างล่างก็มองเห็นวิวค่ะด้านล่างของเลสตองนะคะ ห้องชั้นล่างก็น่าจะเป็นห้องครัวของห้องอาหารนะคะ นี่ค่ะแต่จัดได้ทุกมุมได้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเดินมาชั้นสองของ <laughs> ของ ห้องอาหารก็เห็นวิวเห็นทะเลเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นเห็นทุกมุมเลยค่ะสวยบรรยากาศร่มรื่นสวยจัดได้สวยแบบธรรมชาตินะคะแบบว่า ถ้าเราต้องการมาแบบ รับออกซิเจนหรืออะไรที่แบบว่า ธรรมชาติสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งรีสอร์ทก็ วันแรกที่นับมา มีอยู่สองห้อง <laughs> มีอยู่สองห้องเดี๋ยวนับจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดู ด้านบนอีกมุมหนึ่งของ รีสอร์ทนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นนี่ค่ะขนาดห้องน้ำยังตกแต่งได้สวยเลยค่ะนี่ค่ะทางเดินไปห้องน้ำนะคะคือจะเน้นต้นไม้มากค่ะเจ้าของน่าจะรักต้นไม้ค่ะ รักต้นไม้รักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมไหนก็คือต้นไม้ร่มรื่นสวยงามค่ะ นี่ค่ะทางเดิน เชื่อมต่อไป อีก อีกมุมหนึ่งของที่นักถ่ายลงมาตะกี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทุกห้อง ก็จะเห็นวิวทะเลหมดเลยจากที่นับถ่ายในมุมสูงนี่นะคะถ้านับยืนตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะก็จะเห็นมุมเห็นวิวทะเลหมดเลยค่ะ นี่ค่ะทางเดิน <laughs> นี่ค่ะ ทางเดินก็ตกแต่งได้สวยงามเดี๋ยวนับจะ พาเดินลงไปนะคะ นับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินที่สามารถเดินลงไป ชายหาดได้น่าจะได้ค่ะ เพราะว่ามันต่ำลงมาแล้ว นับคิดว่าน่าจะได้น่าอ๋อนับเห็นทางเดินแล้วค่ะ เดินลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราเดินที่สะพานเชื่อมมาห้องอ่าพักอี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 กมุมหนึ่งอีกอีกฟากหนึ่ง ก็จะเห็นทะเลค่ะ เห็นทะเลหมดค่ะ นี่ค่ะ นับชอบต้นไม้มากเลยค่ะ เดินไปมุมไหนก็แบบ ต้นไม้ค่ะ ตกแต่งประดับได้สวยงามค่ะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ อุ้ยดอกอะไร ต้นอะไรเนาะ ทำไมตัวนับเองนับก็ไม่รู้เพื่อนๆรู้ไหมคะเนี่ย เป็นแบบว่าสีแดงๆดอกอะไรนะนับก็นึกไม่ออกเหมือนกัน สวยค่ะ สวยอันนี้น่าจะต้นโกศลไหม <laughs> ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ทางเดิน ก็คือทางเดินลงเชื่อมต่อ ลงไปด้านล่างไปชมทะเลได้ชายหาดได้นะคะ เดินลงมาได้นะก็จะพาเพื่อนๆไปชม ชายหาด ด้วยนะคะ คลิปที่แล้วนับยังไม่ไม่รู้ทางเดินเท่าไหร่เนาะ นับก็ถ่ายได้แต่ชายหาดแล้วก็ชั้นล่าง อันนี้นับมองลงมาจากข้างบนนับเห็นแล้วค่ะ ว่ามันน่าจะมีทางเดินทางเชื่อมนับก็เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จัดได้สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นอ่า สระว่ายน้ำ ส่วนกลางนะคะสระว่ายน้ำนี่ค่ะ สระใหญ่สระใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะสระใหญ่เลย ติดทะเลเลยสระว่ายน้ำก็ติดทะเลมีวิววิวแบบติดทะเลแทบทุกที่แบบวิวสวย <coughs> โทษทีค่ะตื่นเช้า <laughs> ตื่นเช้านี่ค่ะสวยมากเลยแต่ว่า อาจจะมีใบไม้ใบอะไรร่วงนะคะพนักงานยังไม่ได้มาทำความสะอาดแต่ปกติ เอ่อนับอยู่ที่นี่สองวันนับก็จะเห็นพนักงานมาทำความสะอาดนะคะ น่าจะถึงได้เวลาทำงานก็นับก็ไม่รู้เวลาแต่นับก็จะเห็นช่วงช่วงเช้านี่แหละค่ะช่วงเช้าถึงเที่ยงอะไรเนี่ยค่ะเห็นพนักงานมาทำความสะอาดเก็บใบไม้เก็บอะไรเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ ด้านนี้ไม่มีนะคะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักนั่งมองทะเลบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ มีโอ้มีไอ้นี่ด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ windsurf หรืออะไรหรือเปล่าคะแต่นับไม่กล้าเล่นหรอกค่ะเห็นพนักงานบอกนับอยู่ว่ามีมี windsurf หรืออะไรแบบให้ลงเล่นน้ำอ่ะแต่เออไม่กล้าเลยค่ะกลัว นี่ค่ะ แล้วก็เชื่อมลงทะเลนี่เดี๋ยวนับเดินตรงนี้อีกนิดนึง ให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆที่กำลังจะกลับมาไทย หรือใครที่อยู่ในไทยกำลังมองหาที่เที่ยวนะคะ นับก็เลยเอามาฝากค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ คลิปที่แล้วนับก็เดินมาแล้วเนาะชั้นล่าง ให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนับจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นวิวที่มองขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ พอวิว อันนี้คือด้านร้านอาหารนะคะ อาหารเช้านะคะ หรือห้องอาหารที่เราจะทานอาหารอะไรหาได้หมด อันนั้นก็คือฟอนต์นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องพักนะคะ นี่ค่ะ ห้องพักก็จะเป็นสามชั้น แต่ว่าก็จะเห็น เอ่อ ทะเลหมดนะคะ ถ้านับหันมาด้านนี้มันจะเป็นทิศตะวันออกจะย้อนแสงนิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำสวยค่ะ แล้วเดี๋ยวอัพจะพาเพื่อนๆเดินลงไปทะเลอีกรอบนึงเนาะ เสียงลมทะเล ฟังแล้วมีมีความรู้สึกดีแล้วเพราะค่ะ <laughs> เพราะว่านับก็เป็นคนชอบอะไรที่ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ ตรงนู้นเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็กำลังจะก่อสร้างอีกนะคะ ไม่ก่อสร้างก็น่าจะเป็นห้องพักค่ะเพื่อนๆ อันนี้หลังนี้จะเป็นอ่าเป็นห้องพัก อ่าชั้นชั้นล่างนี้จะเป็นห้องพักที่แบบว่ามีห้องน้ำส่วนตัวหมดนะคะ ถ้าเป็นชั้นบนชั้นสองชั้นสามขึ้นไปนี่จะจะไม่มี แต่ถ้าเป็นชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีห้องอ่าจะมีอ่าจะมีอ่าขอโทษทีผู้ผิด จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุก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 หลังนะคะ อ่านู่นค่ะ มองเห็นหินขาวๆนั่นนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ เมื่อวานนับก็เห็นมีรถยกรถอะไรกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะสีฟ้าๆนู่นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มุมนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะคะ ตรงนี้นับจะพาเพื่อนๆเดิน นับจะพาเพื่อนๆเดินมาชมทะเลใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นับว่านับถอดรองเท้าก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่านับจะขึ้นโขดหินข้างหน้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะลื่น เพราะว่าเวลาน้ำซัดมามันก็จะแบบไอ้นี่อยู่ เนี่ยค่ะ นับจะพาเพื่อนๆอุ้ย เย็นน้ำทะเลเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ นับจะพาเพื่อนๆอุ้ยมีตะไคร้มีอะไรด้วย โอ้ย เอาแค่ตรงนี้พอค่ะ ลื่นอยู่ค่ะมีตะไคร้เพราะว่ามันเป็น น้ำซัดตลอดเนาะมีตะไคร้น้ำมีอะไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ยดูขึ้นลูกนั้นค่ะดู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  ดู เรามองอย่างนี้เหมือนไม่สูงแต่สูงมากนะคะ นู่นค่ะ คลื่นทะเลสวยมากค่ะ นั่นก็คือเป็น ด้านขวามือของนับนะคะ ขวามือของนับ นี้นับจะถ่ายมุมไกลๆให้เพื่อนดู สวยค่ะเดี๋ยวนับจะหันมาถ่ายตัวเองกับทะเลมั่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นับชอบบรรยากาศนี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวนับจะพาเพื่อนๆเดินไป รอบๆทางทางขวามือนะคะตอนนี้หันหน้ามาทางนี้เป็นซ้ายมือแล้วช่างมือทางขวามือซ้ายมือ โอ้ย เดี๋ยวก่อนหามุมดีๆลงก่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าหินเขาจะลื่นอยู่ค่ะ เพราะว่าเขามีตะไคร่น้ำมีอะไรเนาะเดี๋ยวนี้ ชมทะเลไปก่อนนะคะนับกำลัง หามุม ลงอยู่ค่ะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนี่ค่ะ นี่ค่ะคลิปแรกก็จะเป็นทะเลช่วงเย็นนะคะเป็นวันที่นับมาถึง อ่าเป็นวันที่นับมาถึงวันแรกนะคะช่วงบ่ายๆเย็นๆนับก็เลยเดินมาถ่ายอันนี้จะเป็นช่วงเช้า น่าจะเจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะตอนเนี้ย น่าจะเจ็ดโมงกว่าแล้ว เพราะว่าเริ่มมีแดดมีอะไรแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆเดินมาดูฟองน้ำทะเลใกล้ๆ นี่ก็ถือว่าใกล้แล้วค่ะ <laughs> ว้าวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ทะเลอันดามันไม่เหนียวเหมือนทะเลฝั่งฝั่งอ่าวไทยฝั่งบ้านเราเนาะ มันก็ดีกันคนละแบบนะคะ ฟังเสียงคลื่นทะเล อ่า หลังจากนับถ่ายคลิป คลิปนี้เสร็จนะคะ วันนี้ถ่ายคลิปคลิปนี้เสร็จวันนี้นับก็ อ่า นับจะกลับแล้วค่ะ วันนี้ นับจะ ไปต่อที่ เอ่อ ไปต่อที่เกาะเกาะยาวใหญ่นะคะ ไปอยู่เกาะยาวใหญ่อีกสองวันสำหรับทริปนี้ก็เกาะยาวใหญ่แล้วก็กลับแล้วค่ะ <laughs> กลับบ้านแล้ว แล้วนับก็จะได้คลิปวิวทะเลเกาะยาวใหญ่มาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ ว่า ให้ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะไปเที่ยวเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าเออที่ไหนมันน่าเที่ยวที่ไหนมัน แบบสวยน่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ตัดสินใจดูนะคะ นู่นอันนี้ก็อยู่บน ที่พักบนเขาเหมือนกันค่ะ คือบริเวณรอบเกาะรอบเขา ก็คือเมื่อวานนี้ขับรถรอบเกาะนะคะ ขับรถรอบเกาะก็เออ นับขับรถรอบเกาะก็คือจะมีเขาคือเป็นมีรีสอร์ทมีโรงแรมอยู่รอบๆเกาะค่ะเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยวนับจะขึ้นต้องรีบๆค่ะขึ้นมาแล้ว นับจะขึ้นอ่า หินโขดนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่าจะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หินโขดนี้ได้อยู่ค่ะดูใกล้ๆได้ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ก็ยังชั่วหน่อยหินโขดนี้ขึ้นมาไม่ น้ำซัดมาไม่ไม่ค่อยถึงเราเท่าไหร่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ฟังเสียงคลื่นทะเลไปนะคะเพื่อนๆ ดูคลื่นค่ะ ดูคลื่นค่ะคลื่นลูกใหญ่มากค่ะอุ้ยดูคลื่นลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยขึ้นมาถึงนับเลยค่ะคลื่นลูกนี้ สูงจริงๆ โอ้ย โอ้ย ขึ้นลูกนี้ ขึ้นมาถึงนับเลยค่ะ นับยืนอยู่บนโขดหิน แต่ก็ปลอดภัยอยู่ค่ะ เพราะว่า เขามาถึง มาถึงแค่ปลายๆเนาะ แต่ถ้าไปยืนอยู่ตรงที่เป็นชายหาดอะค่ะ คือ อ่า แรง แรงดูดของน้ำมันจะแรงกว่าอันนี้นับอยู่ใน ตรงโขดหินแล้วนะคะ แรงปะทะของโขดหินก็จะทำให้เขาแบบว่าเบาแรงลงนิดนึง แต่ถ้านับไปยืนอยู่ตรงที่เป็น อ่า เป็น เป็นชายหาดค่ะ วันแรกที่นับไปยืนนะคะ ก็คือว่านับเข้าไปใกล้อะค่ะ เวลาเขาดูดลง โอ้โห แรงนับขาสั่นเลยค่ะเพื่อนๆ นับขาสั่นเลย นับก็เลยไม่ ไม่ไปยืนใกล้ๆแล้วค่ะ ถ้าที่เป็น เอ่อ ที่เป็นหาดทรายจะ เอ่อ ไม่ คือจะไม่ให้เขาน้ำเข้ามาถึงเราอะค่ะ ถ้ามาถึงเราพอเขาดูดแล้วนับรู้สึกได้เลยว่า อุ้ยดูขึ้นมาสองชั้นสามชั้นสวยมากค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนให้สบายใจเนาะเพื่อนๆเนาะหลังจากที่เครียดกันมาเยอะ เดี๋ยวนับจะเดิน เดี๋ยวก่อนให้ขึ้นลูกนี้ไปก่อน เดินเร็วๆเลยค่ะ เดินเร็วๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินเร็วๆเลย เพราะว่านับจะเดินเลาะหาดแล้ว เดี๋ยวนับจะ เดี๋ยวนับจะหันหลังกลับไปนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูค่ะ หันหลังกลับไป ห้องนับอยู่ เห็นที่โออาจจะมองไม่เห็นนะคะ มันไกลนู่นนะคะ มีหลอดไฟอยู่นู่นนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ไกลมากหรอกค่ะ แต่มันมองแล้วมันเหมือนมันไอ้นี่เนาะ แล้วก็ ป้ายนั้นก็คือป้ายของของชื่อรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็คือจะเป็นนั่นแหละค่ะร้านอาหารก็คือนั่นแหละค่ะ มองลงมาก็จะเห็นทะเลตรงนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนับจะพาเพื่อนๆเดิน ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ อ๋อ นับต้องขึ้นทางไหนเนี่ย เพราะว่านับจะเลยขึ้นไปกินอาหารเช้าเลย เดี๋ยวนับดูก่อน ถ้าถ้ายังไม่แปดโมงเช้าก็จะกลับไปที่ห้องก่อน แต่ถ้าเกิดแปดโมงเช้าแล้วก็จะไป นัดกับแฟนไว้เจอกันที่ห้องอาหารเลย นี่ค่ะ ทางขึ้น ตะกี้นับลงมาจากอีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านขวามือ ตอนนี้นับจะขึ้น ด้านซ้ายมือเป็นฝั่งที่ห้องพักของนับอยู่นะคะ นับจะขึ้นมาด้านนี้ นี่ค่ะ ตกแต่งได้สวยเนี่ยค่ะ ห้องพักที่นับพักอยู่ที่มีหลอดไฟนู่นนะคะมีหลอดไฟนั่นนะคะมองเหมือนไกลแต่ก็ไม่ได้ไกลค่ะ อ๋อนี่ค่ะ ทางขึ้นนับเห็นละนับเห็นทางขึ้นแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือชั้นล่าง บ้านที่เป็นชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำคือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกห้องแบบไหนนะคะ เอามุมไหน เราจะเลือกมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ แต่นับกับแฟนนับเลือกชั้น ชั้น ชั้นสองนะคะ ชั้นสองชั้นสามก็จะมองเห็นวิวทะเล ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะเพื่อนๆ อุ้ยเจอ เจอดอกนี้อีกแล้วค่ะ โอ้เดินมาร่วมยี่สิบนาทีแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ คือบริเวณรอบๆ นี่ก็จะเป็นทางขึ้น ตอนนี้นับจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น เป็นบ้านเป็นหลังค่ะ นี่บ้านเป็นหลัง นี่ก็น่าจะบ้านเป็นหลัง นี่ก็เป็นหลังค่ะ บ้านเป็นหลัง แต่ของนับมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนคล้ายทาวทาวน์โฮมอะค่ะ เป็นชั้น เป็นสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ ทางขึ้น โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ <laughs> ประมาณ